สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสุขภาพสีเขียวค่ะ กับผลิตภัณฑ์สาหร่ายสไปรูลิน่า Hawiian นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ พร้อมกับคุณภาพที่การันตีนะคะ และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ และวันนี้เราจะมาตอกย้ำนะคะ ความที่เป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ที่จะดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างไร ในวันนี้ค่ะทิพย์นั่งอยู่กับอาจารย์ปัญจแก้วสีทองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ขานะคะ หลังจากที่คุณผู้ชมนะคะที่ได้ดูรายการของเราไปบ้างแล้วบางส่วน ก็เริ่มมี feedback กลับมาบ้างแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการโทรเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
แต่หลายคนค่ะมักจะมีคำถามเข้ามานะคะ อาจารย์ว่าเนี่ยบางคนเนี่ยทานมังสวิรัติค่ะ ทานได้หรือเปล่าคะ
เหมาะสมอย่างยิ่ง คนที่รับประทานมังสวิรัติเนี่ยเขาจะขาดสารอาหารบางตัว
ค่ะ
วิตามิน B12 ขาดแน่นอน
ค่ะ
เพราะวิตามิน B12 นี่ไม่มีอยู่ในพวกผัก อยู่ในตับของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อขาด B12 เขาก็จะมีปัญหาอยู่2อย่าง 1 ระบบประสาทจะทำงานไม่ปกติ
ค่ะ
อันที่2ระบบการสร้างเม็ดเลือด เขาจะเป็นคน โลหิตจาง
ค่ะ
นะครับ เป็นโลหิตจางครับผม โลหิตจางที่ร้ายแรงด้วยนะขาด B12
ค่ะ แล้วก็มีเหมือนคุณผู้ชมบางท่านที่โทรเข้ามาบอกว่าตัวเองเนี่ยคืออยากจะซื้อไปถวายพระสงฆ์ นะซึ่งตรงนี้สามารถที่จะไปถวายพระสงฆ์และพระสงฆ์สามารถที่จะทานได้ไหมคะ
เหมาะมากเลย หนึ่งพระสงฆ์นี่บางองค์นี่รับประทาน อาหารฉันอาหารว่าไง
ค่ะ
วันละหนึ่งมื้อ
วันละหนึ่งมื้อใช่ใช่ค่ะ
คุณนึกภาพหนึ่งมื้อมันสารอาหารจะครบถ้วนเหรอครับ จะเพียงพอเหรอครับก็ต้องเสริมอยู่แล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วเสริมดีที่สุดก็ต้องเอาอาหารที่เข้มข้นครบถ้วนไปด้วยสารอาหารเนี่ย
เหมือนไปเติมลงไปอีกใช่ไหมคะ
เติมลงไปนะครับ อันที่สองพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเมื่อฉันเสร็จเนี่ยไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเท่าไหร่
ค่ะ
ผมพูดถึงพระสงฆ์ส่วนใหญ่
ค่ะ
พอไม่เคลื่อนไหวปุ๊บโรคที่ตามมาก็คือโรคเบาหวาน
เบาหวาน
โรคอ้วน นะครับโรคไขมันในเลือดสูงโรคความดันโลหิต
ค่ะ
สูง
ค่ะ
จะมีมากมาย แล้วสาหร่ายตัวนี้แก้ได้อย่างตรงเลย โดยทางตรงเลย
ค่ะ
เอาอีกโรคคือโรคกระเพาะลำไส้
อื
เป็นเยอะมากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
ม ค่ะ
ครับผมเองถวายอยู่หลายองค์ครับ
ถ้าเกิดสะสมมากๆค่ะถ้าเกิดสะสมมากๆนี่สามารถที่จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้ไหมคะอาจารย์
สะสมอะไรครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลในเรื่องของลำไส้หรือว่ากระเพาะหรือว่าเป็นอะไร
เอาแน่นอนในที่สุดก็พัฒนาไปสุดท้ายก็มะเร็งนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มะเร็งในลำไส้ใหญ่เนี่ยติดอันดับนะครับรองจากมะเร็งตับ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดนี่ขึ้นอยู่กับอาหารทั้งนั้นจะเป็นตับก็ดีลำไส้ก็ดีกระเพาะก็ดีเกี่ยวข้องกับอาหารทั้งสิ้นเลยเห็นไหม
อ่า ค่ะ
เขาถึงพูดย้ำอีกทีว่า you are what you eat จำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และที่อาจารย์ได้บอกว่าอาจารย์เนี่ยก็ได้นำไปถวายให้กับพระสงฆ์หลายๆรูปอยู่รวมไปถึงแม่ชีด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ผมเห็นว่าบุคคลพวกนี้นะครับขาดสารอาหารเห็นได้ชัด
ค่ะ
หนึ่งจะกินน้อย
อืม
บางคนมื้อเดียว ผมดูว่าถ้าขาดสารอาหารเรื่องใหญ่ไม่ว่าเป็นพระสงฆ์ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ยังไงก็แล้วแต่เชื้อโรคมันไม่เข้าใครออกใคร
อืม
พอเซลล์อ่อนแอมันบุกทันทีครับผม
ค่ะ
มันไม่ละเว้นนะครับว่าคุณเป็นใครเนี่ย อันดีที่สุดทำให้เซลล์แข็งแรงเข้าไว้
ค่ะ อืม
และตัวที่ทำให้เซลล์แข็งแรงได้นี่ก็มีแค่อาหารเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่นครับผม
อืมค่ะก็ได้ส่งไปให้กับพระสงฆ์รวมไปถึงแม่ชีด้วย
แม่ชี
ในการรับประทานแต่
ลูกศิษย์คนหนึ่งไปเป็นแม่ชี
ค่ะ อ่า
นะครับเขาบอกเขาจะบวชตลอดชีวิต ผมก็เป็นโยมอุปถากอยู่นะเวลานี้ครับ
อืม ค่ะแต่เห็นบอกว่าอาจารย์
ส่งปัจจัยไปส่งไอ้ตัวนี้ให้เป็นฉันเป็นประจำเลยนะครับ
บอกว่าอาจารย์ส่งไปทีนี้เป็นครึ่ง
ครึ่งโหลเลยครับครึ่งโหลโหลนึงเลยครับ
โหล โอ้ โห
ไม่ใช่ฉันคนเดียวยังมีแม่ชีอาจารย์
อ๋อ
แล้วแม่ชีคนนี้เขาจะรู้เรื่องตัวนี้ดีผมเป็นคนเทรนไว้เขาจะเห็นว่า
ค่ะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ช่วยได้ก็เลยไปแบ่งให้แม่ชีอื่นด้วย
อ๋อ
ผมก็เลยต้องถวายไปเป็นทีโหลครึ่งโหลนะครับ
โอ้สาธุค่ะ
ตลอดชีวิต
ค่ะ
ใครอยากปฏิบัติแล้วไม่มีตรงนี้มาหาผมได้เลย
อืม
ผมจะเป็นโยมอุปถากให้
การทำบุญหรือว่าการที่เราจะทำทานเนี่ยนอกจากปัจจัยที่เรานั้นได้นำไปบริจาคแล้วหรือว่าในการไปทำบุญแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้บุญมากนั่นก็คือการทำบุญด้วยสุขภาพนะคะอาจารย์
ครับให้ทาน
ค่ะ
อันนี้เป็นวัตถุสิ่งของเมื่อเราให้ทาน
อืม
ทานนั้นต้องมีคุณค่าและบริสุทธิ์
อืม
คุณถึงจะได้ทานเต็มๆนอกจากตั้งใจดีแล้ววัตถุแห่งทานเนี่ยต้องมีคุณค่าและบริสุทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นเยี่ยมที่สุดแหละ
ค่ะ
ผมรู้ถึงข้อนี้ครับผมถึงว่าใครก็ตามที่อยากปฏิบัติตรงนี้อยากจะได้ support ตลอดชีวิตมาบอกผม
ค่ะ
ผมยินดีเลยครับ
นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าผลิตภัณฑ์นะคะสาหร่ายสไปรูลิน่า Hawiian นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพของคุณเรียกได้ว่าเป็นการที่ดูแลครบวงจรจริงๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะคะโตมาเป็นเข้าประถมมัธยมมหาลัยรวมไปถึงวัยกลางคนรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ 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 ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าการดูแลครอบคลุมจริงๆแต่ว่านะคะอาจารย์คะจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ซึ่งชอบมากเลยในการฟิตเนส
ครับผม
เนี่ยบางคนอาจจะทานโปรตีนอยู่แล้วค่ะอาจารย์
ครับผม
แต่ทานตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยจะได้ไหมคะ
มีโปรตีนถึง
ค่ะ
60-70% สารอาหารอื่นครบถ้วน
ค่ะ
เวลาคุณออกกำลังกายเนี่ยนะครับ
อืม
คุณใช้พลังงานมาก
ค่ะ
ก็แปลว่าคุณต้องรับประทานอาหารเข้าไปชดเชย แต่สำคัญอาหารที่ใส่เข้าไปนั้นต้องไม่ทำให้คุณอ้วนด้วยนะ
อืม ค่ะ
ตัวนี้ทานแล้วไม่อ้วน เขาไปบางทีเขาไปออกกำลังกายเพื่อให้มัน
อืม
firm ให้ฟิตให้ firm
ค่ะ
ไม่ต้องเอา fat เอา
อืม
ตัวนี้ทานเข้าไปแล้วไม่เพิ่ม fat ชัวร์ๆเลย
ค่ะ
แล้วยังให้ energy สูงมาก คุณจะอึดกว่าเดิม
อืม โอ้โฮ <chuckles>
เค ยเล่นอยู่เท่านี้รู้สึกเหนื่อยนะคราวนี้เล่นได้ยาว
ค่ะ อา
แต่ผมเนี่ยเล่นฟิตเนสแล้วผมทานผมรู้เลย
ค่ะ
ครับวันไหนไม่ได้ทานตรงนี้รู้สึกว่าเล่นได้น้อยวันนี้
อา
แป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้จะอึดเลยนะอึดครับ
อืมแล้วเขาจะต้องทานกี่เม็ดอะคะอาจารย์
ก็ถ้าเผื่อออกกำลังกายแนะนำว่าเช้า5เย็น5
อ๋อก็ไม่ต้องกลางวันก็เช้าเย็น
ไม่ต้องเช้าเย็นครับ
อืมนะคะก็คือช่วยได้เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมที่อาจารย์ได้พูดมาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทานอาหารที่เป็นมื้อหลักของคุณร่วมด้วย
อ๋อแน่นอนแน่นอน
นะคะ
คำว่าเสริมแปลว่าไว้ทานเสริมไม่ใช่ทานเป็นหลัก
ค่ะเสริม ถูกต้อง ค่ะแต่ว่าต้องทานก่อนอาหาร
ค่ะสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะคะจะมาย้ำ ความน่าเชื่อถือและก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งก็แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้วที่คุณผู้ชมได้ติดตามมาตั้งแต่หลายๆเทปของเรานะคะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
เราจะมาพูดถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์สาหร่ายสไปรูน่า Hawiian ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดเพราะเขาเป็นบริษัทมหาชน
ค่ะ
ผลิตสาหร่ายอย่างเดียวไม่ทำธุรกิจอื่นเลยเป็นเวลาถึง30
อืม
ปี
อืม
จัดจำหน่ายทั่วโลก
ค่ะ
สาหร่ายที่ขายอยู่ในท้องตลาดเขามี market share อยู่ 60% นะทั่วโลก
ค่ะ
นั่นเขาทำเป็นตรงนี้แค่เป็นมหาชนนี่ก็น่าจะไว้วางใจได้แล้ว
ค่ะ
จะผลิตอะไรออกมาเป็นถูกควบคุมหมดหุ้นเขามีหุ้นอยู่ใน NASDAQ คุณไปซื้อหุ้นได้เลย เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
แล้วบริษัทสาหร่ายไหนล่ะที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้น่าจะมีหนึ่งเดียวเนาะ
ค่ะ
แค่นี้เชื่อได้เลยยังครับ
เชื่อยิ่งกว่าเชื่ออีกค่ะอาจารย์ <laughs> แต่ว่าในเรื่องของการผลิตด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
ในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็เป็นการกระบวนการผลิตหนึ่งเดียวด้วยเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ที่ใช้เหมือน
อย่างเช่นทำให้แห้งโดยใช้ความเย็นเทคนิคที่ใช้เรียกว่า
อ่า ค่ะ
Ocean Chill Drying ได้จดสิทธิบัตรไว้ด้วยมีหนึ่งเดียวในโลกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เห็นไหมครับเอาน้ำทะเลมาเลี้ยงเนี่ยสาหร่ายอื่นตายหมด
อืม ค่ะ
แต่สาหร่ายนี้ได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์จนกระทั่งว่ามันทนต่อความเค็มของน้ำทะเลได้
อืม
หนึ่งเดียว
ค่ะ
ผมจะยกตัวอย่างว่าน้ำทะเลกับน้ำจืดในด้านอาหารเนี่ยมันดียังไง
ค่ะ
รู้จักปลาทับทิมไหม
รู้จักค่ะชอบทาน
ถ้าคุณปลาทับทิมคุณไปซื้อเนี่ยมีสองชนิดนะ
ค่ะ
ชนิดหนึ่งเลี้ยงในน้ำจืด นั่นโลหนึ่งประมาณ65 บาท
ค่ะ
แล้วก็ทับทิมที่เลี้ยงด้วยน้ำทะเลเอาใหม่ไปซื้อใหม่เที่ยวนี้110 บาทต่อกิโล65กับ110 บาทต่างกันไหม
ต่างกันค่ะอาจารย์
คุณเห็นไหมถ้าไม่ต่าง ลองทานดูแล้วจะรู้ว่าใช่เลย
อ่า แต่ทิพย์เคยกินปลานิลปลาเผาร้านส้มตำก็น่าจะเป็นปลานิลน้ำจืดนะคะอาจารย์
น้ำจืดน้ำกร่อยนี่น้ำจืด
อ่า ค่ะ
ไม่เท่า ครับคุณลองทีนี้ไปหาปลาทับทิมที่บอกว่าทับทิมทะเลนะ
อืม ค่ะ
เลี้ยงด้วยน้ำทะเลนะรสชาติจะต่างกันฟ้ากับเหวเลย
ทำไมถึงเกิดข้อแตกต่างขนาดนี้คะอาจารย์ระหว่างน้ำจืดกับน้ำทะเล
เพราะ แร่ธาตุที่เอามาสร้างเป็นเนื้อหนังของปลาเนี่ยมันมีมากมายครบถ้วนเนี่ย
อืม
เนื้อแน่นอร่อย นะครับไปสัมผัสดูแล้วจะรู้ว่าต่าง
อืม ค่ะก็เปรียบเสมือนตอนที่สาหร่ายสไปรูน่า Hawiian นี้อยู่ในทะเลที่เขาเลี้ยงมาด้วยแบบน้ำทะเลน้ำเค็มๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ จะ ก็เท่าครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เหมือนกัน
อืมนะ
แม้แต่ปลาเนี่ยโล65กับโล110ต่างกันเลยนะ
ต่างค่ะ
ลองชิมดูแล้วคุณจะไม่ทานไอ้ที่มันเลี้ยงด้วยน้ำจืดอีกเลย
อืมค่ะ
รสคาวอะไรต่างๆนี่มันจะไม่มีเลยแปลกมาก
ค่ะ
ผมเพราะว่าผมชินกับไอ้ซีฟู้ดชินกับน้ำทะเลเนี่ยเพราะอะไรที่เป็นน้ำทะเลผมจะสนใจทันที
อืม
ครับ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมามองที่ผลิตภัณฑ์ทางด้านหน้านิดนึงค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะสาหร่ายสไปรูลิน่า Hawiian นะคะต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ได้รับอย.ของไทยเรียบร้อยแล้วนะคะจะอยู่ทางด้านกล่องนะคะแต่ถ้าเกิดแกะกล่องออกมาปุ๊บนะคะก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ใน1กระปุกนะคะจะมีทั้งหมด90เม็ดด้วยกันค่ะ
ครับ
และก็ให้คุณผู้ชมได้ตรวจดูได้เลยนะคะเราจะมีเลขที่อย.ชี้อย่างชัดเจนเลยคุณสามารถตรวจเช็คได้นะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนะคะฉลาดในการที่จะกินแล้วคุณก็ต้องฉลาดที่ในการที่จะเลือกด้วย
ครับ
นะคะในฐานะที่เรานั้นคือผู้บริโภคเราสามารถที่จะเลือกได้
ครับ
นะคะตรงนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดีส่วนใครที่สนใจนะคะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอค่ะพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่จะมามอบให้กับแฟนๆรายการของเราทุกๆท่านกันด้วยโดยเฉพาะใครนะคะที่อยากจะซื้อนะคะไปทำบุญอันนี้ก็ยินดีเช่นกันค่ะอันนี้สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยยินดีมากๆด้วยนะคะซึ่งทางอาจารย์ปัญจเองแล้วเนี่ยก็ยินดีมากๆด้วยเช่นกันในการที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนำสิ่งเหล่านี้นำสุขภาพดีๆตรงนี้ไปทำบุญหรือว่าไปถวายกับพระสงฆ์หรือว่าแม่ชีนั่นเองค่ะ
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงเบรกหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณนะคะแต่ว่าการดูแลสุขภาพดีคนเดียวไม่ได้แน่ๆค่ะ
ครับ
เราต้องดีแบบยกครัวค่ะอาจารย์
ครับผม
เราต้องดูดีจากภายในสู่ภายนอก
ถูกต้องครับ
สุขภาพต้องแข็งแรง
ครับผม
กันทั้งครอบครัวนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวในช่วงเบรกหน้าเรากลับมาเจอกันค่ะ
สาหร่ายสไปรูลิน่า ฮาวายเอียน สามารถตอบโจทย์การบำรุงเซลล์ด้วยสารอาหารที่มีคุณประโยชน์ครบครัน คุณสมบัติที่โดดเด่น มีโปรตีนสูงกว่าเนื้อนมไข่ 3-5 เท่า มีกรดอะมิโนครบถ้วน 18 ชนิด มีวิตามิน B1 B2 B6 B12 มีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอทถึง 25 เท่า มีธาตุเหล็กมากกว่าผักขมถึง 10 เท่า อุดมไปด้วยสารไฟโตนิวเทรียนต์มากมาย เช่น เบต้าแคโรทีน ซีเอแซนทรีน ไฟโคไซยานิน และคลอโรฟิลล์เป็นต้น สไปรูลิน่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่องค์การระดับโลกให้การรับรอง องค์การสหประชาชาติประกาศว่าสไปรูลิน่าเป็นแหล่งของโปรตีนที่สำคัญที่สุดในโลก องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริการรับรองว่าสไปรูลิน่าเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด รับประทานอย่างต่อเนื่องได้ โดยไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นพิษ องค์การอนามัยโลกประกาศว่าสไปรูลิน่าเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 21 สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติประเทศไทย ได้ออกหนังสือแปลลำดับที่ 105 เรื่อง ความลับของสาหร่ายสไปรูลิน่า บรรยายสรรพคุณของสาหร่ายสไปรูลิน่าที่นายแพทย์ชาวญี่ปุ่นใช้รักษาโรคต่างๆได้ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง กระเพาะอาหาร โลหิตจาง ตับ เป็นต้น จุดเด่นของสาหร่ายสไปรูลิน่า ฮาวายเอียน คือ ผลิตโดยบริษัทไซยาโนเทคจำกัดมหาชน จากมลรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา มาเกือบ 3 ทศวรรษแล้ว Hawiian เป็นสไปรูลิน่าหนึ่งเดียวในโลกที่เลี้ยงด้วยน้ำทะเล จึงสามารถผลิตสารอาหารที่จำเป็นได้สูงกว่าเลี้ยงด้วยน้ำจืด และด้วยกระบวนการที่ทำให้แห้งโดยใช้ความเย็น จึงสามารถรักษาเอนไซม์และสารอาหารที่สำคัญไว้อย่างครบถ้วน จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการกลางของสหรัฐอเมริกาพบว่า Hawiian มีสารสำคัญที่สูงกว่าสไปรูลิน่าอื่นใดในโลก Hawiian ราชันแห่งอาหารธรรมชาติ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ กับรายการสุขภาพสีเขียวกับสาหร่ายสไปรูน่า Hawiian ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาสุขภาพดีกันแบบยกครัวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะทิพย์เชื่อค่ะว่าหลายคนนั้นนะคะ ก็อยากจะมีสุขภาพที่ดี ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากไข้ไม่อยากป่วย ไม่อยากนอนกับเสื่อตลอดนานๆอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ในวันนี้นะคะ คุณจะต้องเริ่มต้นจากการดูแลสุขภาพของคุณและคนใกล้ตัว
ครับ
โรคต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณนั้นนะคะ อย่างเช่นอาจารย์เคยบอกไว้กินอะไรได้อย่างนั้นก็ต้องรู้จักการป้องกันดีกว่าการแก้
ครับ แน่นอนที่สุดครับ
ค่ะ
ครับ
และอย่างนี้คือถ้าเกิดเราจะกินแบบยกครัวเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ ตัวเราเองมีลูกก็ลูกสามีอย่างเงี้ย
ครับครับผม
เราจะจัดตารางในการกินยังไงอะคะอาจารย์
สาหร่ายสไปน่า Hawiian นี่เหมาะที่สุดรับประทานง่าย
อืม
ได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยันคนแก่เลย
ค่ะ
เด็กในท้องก็มีสิทธิ์รับประทานด้วยจะบอกให้
อื
แม่มันมีท้องปุ๊บให้มันกินตัวนี้เลยลูกก็ได้รับสารอาหารด้วย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าปลอดภัยต่อผู้ที่ตั้งครรภ์อยู่คนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ถือว่าเป็นแบบอะไรที่ไปดูแล
ครับ สุดยอด ปกติหมอต้องให้วิตามินอะไรมาบำรุงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อืม
นี่คือโคตรวิตามินเลยครับ
<laughs>
มันมีเหนือกว่าวิตามินอีกวิตามินมีทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับและยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลืออะไรครบหมด
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมอยากจะย้ำอีกนิดนึงละกันเพราะว่านี่คือจุดเด่นของเขาจริงๆเขาได้รับรางวัลมาด้วยค่ะอาจารย์ในการไปประกวดใช่ไหมคะ
ครับ บริษัทมหาชนไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
รางวัลเป็นเรื่องจิ๊กจิ๊ก
อืม
มีหุ้นอยู่ในเนสเด็กอยากซื้อหุ้นเข้าไปซื้อเลย
ค่ะ
ขายมาตั้ง30 ปีลองดูครับ
อืมค่ะ
อย่างนี้จะไปหาความเชื่อถือจากไหนมากกว่านี้ได้อีกครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่โอ้โหบอกว่าฟังอาจารย์มานะคะตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ ครับ
รู้สึกว่าอยากจะสุขภาพดีบ้างแล้วรวมไปถึงคุณเองเนี่ยเป็นคนที่กินมังสวิรัติ
ครับ
หรือบางคนก็กินเจตลอดชีวิตตรงนี้ก็สามารถทานได้นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้สกัดมาจากนะคะสาหร่ายสไปรูน่าฮาวายเอียน
ใช่ ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าในเรื่องของคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
เมื่อเรามาพูดถึงนะคะในเรื่องของการกิน นะคะการกิน
ครับ
แน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเกิดเรากินอาหารข้างนอกทานผงชูรสเยอะๆมันย่อมเกิดในสิ่ง
มันก็เอาสารพิษเข้าตัวว่างั้นเถอะ
ข้างๆเคียงอยู่แล้ว ถูกต้องค่ะอาจารย์
ก็มันจะถูกกำจัดโดยตับและไต สารพิษเหล่านี้เข้าไปมันก็ต้องเอาออกมา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทานตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยได้ยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็จะไปป้องกันอวัยวะที่ ขับสารพิษ
อืม
นั่นคือตับและไต
ค่ะ
ไฟโคไซยานินที่อยู่ใน สาหร่ายสไปรูลิน่าตัวนี้มันจะไปเคลือบนะครับตับและไตไม่ให้ถูกทำลายด้วยสารพิษ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะผงชูรสอะไรก็ได้ที่เป็นสารพิษเนี่ย
ค่ะ
ตับเมื่อขับสารพิษไตเมื่อขับสารพิษตัวของเขาเองต้องสัมผัสกับสารพิษ มันก็ถูกทำลายเพราะมันไม่ได้ทำด้วยเหล็กด้วยไหลมาจากไหน
ค่ะ
มันทำด้วยโปรตีนเนี่ยเหมือนกับเซลล์อื่นๆเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ไอตัวเนี้ย ไฟโคไซยานินหรือสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไปเคลือบไว้เป็นการปกป้อง
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ ก็คือว่า ไปเคลือบไปดูแลไปเหมือนป้องกันไว้
ใช่ก็แล้วไม่พืชอื่นไม่มีไอ้สีน้ำเงินนี้พืชอื่นไม่มีครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันบังเอิญว่ามามีเฉพาะสาหร่ายสไปรูลิน่า
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่เจริญเติบโตในน้ำทะเลนะคะคุณผู้ชมอยากจะย้ำเพราะว่านี่คือหนึ่งเดียวจริง
ใช่ครับ จะพูดว่านี่คือสไปรูลิน่าซีฟู้ด
ๆค่ะ
หนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
คำว่าซีฟู้ดมันมีความหมายทำไมไปกินอาหารซีฟู้ดมันถึงแพงแพงเพราะมันดีครับคำตอบง่ายๆมันมีสารอาหารครบถ้วนอยู่ในนั้น
เออ ค่ะ ค่ะ
กินแล้วได้ประโยชน์สูงสุด คนถึงไปกินกันทั้งที่รู้ว่าแพงแต่แพงแล้วมันดี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันจะง่ายกว่าไหม ถ้าเกิดมันอยู่ในรูปแบบของเม็ด
เอาแน่นอน
เอาแล้วก็ใส่ปากกินแล้วก็ดื่มน้ำตาม
ถ้าไม่อยากไปทานอะไรที่มันแพงๆขวดนี้กินได้ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
นะครับกินซีฟู้ดทั้งครอบครัวราคาไม่แพงดีไหมครับ
อืม ดีค่ะอาจารย์
มันดีกว่าไอซีฟู้ดตรงนั้นอีก
ค่ะ
เพราะว่าไอ้นี่มันครบถ้วนไอซีฟู้ดเนี่ยยังไม่ครบเท่านี้นะ
อืม ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะ ในเรื่องของทั้งแร่ธาตุด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของโปรตีนหรือว่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
โปรตีนคาร์โบไฮเดรต
อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ
อยู่ในนี้หมดครับผม
เดี๋ยวเทดู เป็นเม็ดสีเขียวแบบนี้
ครับ
ไม่มีรสชาติ
กลิ่นหอม
ใช
หอ่มแบบอาหารไม่ใช่น้ำหอมนะครับหอมแบบสารอาหารนะดูดิดมดูดิครับ
ใช่แค่นี้ทิพย์ก็ได้กลิ่นเลยค่ะอาจารย์นะคะ
หอม
แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ ไม่ชวนเลี่ยนนะคะ เพราะบางคน
ใช่ใช่มันหอมอ่ะ
ถ้าเกิดบางคนนะคะนึกถึงสาหร่ายจะรู้สึกเลี่ยนๆแบบอะไรเงี้ย
ครับ ผมว่าเหมือนรำข้าวนะผมดมรำข้าวนี่ผมว่ากลิ่นอย่างเงี้ยคุณ
อ๋อ คล้ายกันใช่ไหมคะ
คล้ายกันผมว่าครับผม
แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นรูปแบบของสีเขียวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ จะอัดเม็ดอยู่ในเรื่องของกระบวนการก็เหมือนแบบใช้ความเย็นใช่ไหมคะ
ความเย็นเวลาทำให้แห้งเวลาอัดเม็ดใช้สารอินูลินเคลือบ
อืมใช่ ค่ะ
นะครับทำให้เม็ดมันติดกัน
อืม
เห็นไหมครับและสารอินูลินก็ทำให้ระบายท้องได้ดี
ค่ะ อืม
ได้ทั้งสารอาหารขับถ่ายของเสียได้ดี เรียกว่า 2 in 1 ครับผม
ค่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสุขภาพดี ต้องรีบเลยค่ะ
ครับ
ต้องรีบเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้รอคุณอยู่ค่ะ แล้วก็อยากจะคุณผู้ชมนะคะ ดูนิดนึงละกันในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้มีอย่างต่อเนื่อง แต่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากจริงๆ ให้คุณโทรไปสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอ แต่ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นปุ๊บทิปแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยซื้อโปรโมชั่นที่เป็นยกครัวไปเลยดีกว่า
ครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อเป็นโปรโมชั่นนั้นเนี่ยจะช่วยประหยัดตังค์ในกระเป๋าคุณได้เยอะมากจริงๆ
ครับ
นะคะ หรือว่าคุณอยากจะอยู่ในช่วงการทดลองนะคะ ว่าเอ๊ะอยากจะสุขภาพดี อยากจะดูแลตัวเอง อาจจะไปลองสักกระปุก2กระปุกก่อนก็ได้ แต่หลายคำถามค่ะ แล้วก็ความสงสัยได้อยู่ในตัวของผู้ชมหลายๆคนด้วยเช่นกัน นั่นคือว่าทานเท่าไหร่หรือนานแค่ไหนถึงจะเจอและเห็นความเปลี่ยนแปลงคะอาจารย์
ครับแค่ สักผมว่าสักประมาณเดือนไม่เกิน
อืม
1 เดือน นั่นคือใช้ประมาณ2 กระปุกนะครับ
ค่ะ
รู้เรื่อง
อย่างเช่นทิพย์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโรคอะไร แต่ว่าอยากจะผิวพรรณดีประมาณ 1 เดือน
ครับ 1 เดือนครับรู้เรื่องคุณจะรู้สึกได้
ถึงผิวพรรณ
แต่ถ้าผมถ้าเล็บเนี่ยอยากให้มันงามเนี่ยสัก3
อืม
เดือน
ค่ะ
ครับผมจะดกดำสลวยแล้วเล็บเนี่ยมันจะมีแข็งแรงไม่เที่ยวแตกเที่ยวฉีกอะไรเนี่ย
อืม อ๋อ
นะครับ
อันนี้หนูเล็บบางมาก
ครับเดี๋ยวคุณจะเห็นเลยเล็บจะหนาขึ้น
อืม
นะครับ
เล็บบางขนาดแบบกดแล้วลงได้เลยอะค่ะอาจารย์
ครับผม ครับผม
แสดงว่าถ้าเกิดเราทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยบำรุงเล็บเราด้วยนะคะ
เห็นไหมข้างนอกมันบอกว่าเล็บข้างในก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะอ่อนแออะไรทักอย่างแน่นอน
เหรอคะ
มันออกมาทางข้างนอกนะครับ
แสดงว่าทุกอย่างมันบ่งบอกได้เลยอะ
ครับผมเห็นไหมถูกใดทุกวันเลย
เออ
อีกหน่อยไม่สวยแล้ว แต่ถ้ากินตัวนี้ดกดำเงางามเล็บยาวเร็วเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดคุณคอยดูดิ
อืม อืม
ปกติคุณกี่วันตัดเล็บที
ปกติก็ นานๆทีนะคะอาจารย์
เดือนหนึ่งได้ไหมเดือนหนึ่งตัด
ได้ได้ค่ะ
คราวนี้2 อาทิตย์ตัดทีลองดู
โอ้โห
เอาจริงแล้วเล็บหนาแล้วเป็นมันไม่ต้องไปทาอะไรเลย
ค่ะ
ครับ อันนี้ผมยืนยันได้เลยประสบการณ์จริงเลยครับ
อาจารย์ อาจารย์แล้วอย่างเช่นคนผมร่วงอย่างเงี้ยล่ะคะ
ผมร่วงก็ช่วยได้ครับ
อืม
ผมร่วงนะครับในตำราบอกเลยว่าใน
ค่ะ
ของสภาวิจัยแห่งชาติหนังสือแปลลำดับที่105ที่ผมเคยพูดถึงมันพูดเรื่องผมร่วงด้วย
ค่ะ อื
ผมร่วงผมบางเนี่ยครับใช้ได้เลย
ม ค่ะผมร่วงผมบางผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับผม
ทานก็เหมือนดูแลสุขภาพไป
หมูหมากาไก่ทานได้หมด
ค่ะ อ่า เพราะว่าที่บ้านอาจารย์นะคะมีให้แบบน้องหมาทานด้วย
น้องมาด้วยครับเปิดขวดปั๊บมานั่งรอแล้ว มันอยู่ตรงไหนไม่รู้พอหยิบขวดเสียงดังแกลกมานั่งเนี่ย
เออเออ
แล้วถ้าไม่ให้สักเม็ดนะไม่ไป
อืมอยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นหมาที่เสียนิสัยไปแล้วผมดูแล้ว
แต่อาจารย์ก็ให้กินอย่างต่อเนื่องเนาะ
ครับ กินเรารักสัตว์ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพดีแบบยกครัวนะคะคุณจะต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนนะคะ
ใช่ครับ
คุณดูแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยสนใจและอยากจะมีสุขภาพที่ดีแต่ถ้าเกิดเราจะนำไปให้คนที่อยู่ข้างตัวข้าง ในครอบครัวเราเนี่ยทาน
คนที่เรารัก
บางทีอาจจะรู้สึกแอนตี้เพราะว่าเขาอาจจะไม่เคยรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อนหรืออาจจะเคยได้ยินยี่ห้ออื่นแต่ก็อาจจะได้
ครับ ครับ ครับ
feedback ยี่ห้ออื่นกลับมาไม่ค่อยโอเคนะคะแต่ถ้าเกิดคุณได้มาสัมผัสตัวนี้แล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าความคิดเหล่านั้นจะลบทันที
ครับผม
นะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะเริ่มจากตัวคุณแล้วก็ให้กับคนที่คุณรักแล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆแล้วคุณจะสุขภาพดียกครัวอย่างแน่นอนค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะอาจารย์ขาเผลอแป๊บเดียวเองเดี๋ยวยังไงฝาก
ถูกต้อง ครับผม ครับ
ให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันค่ะ
ก็พูดซ้ำอีกที you are what you eat แล้วก็ prevent is better than cure
อืม
แปลเป็นไทยๆว่าคุณอยากสุขภาพดีคุณต้องเลือกรับประทานของดีๆ
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันดีกว่าการรักษาครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมนะคะขอขอบคุณทุกสายด้วยค่ะที่โทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สาหร่ายสไปรูลิน่า ฮาวายเอียนแปซิฟิกนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ที่สุดยอด หนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะคุณสามารถมาสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองวันนี้นะคะอาจารย์และทิพย์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
Hawiian ราชันแห่งอาหารธรรมชาติ